สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ สิบสาม แล้วค่ะ ตอนนี้พายุไต้ฝุ่นรากาซาอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนเข้าประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้ค่ะ จากนั้นแนวโน้มก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมในช่วงวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าอิทธิพลของพายุก็จะส่งผลให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคอีสานตอนบน มีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ รวมไปถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะขยับขึ้นเป็นกำลังค่อนข้างแรงเช่นกันนะคะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ ดังนั้นต้องขอให้คุณผู้ชมบริเวณที่กล่าวไปนี้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะคะ รวมไปถึงพื้นที่น้ำท่วมขังด้วยค่ะ